สวัสดีครับกลับมาพบกับใครๆก็เข้าครัวกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ครับอาร์มจะทำเมนูอร่อยนะครับเรียกได้ว่ารสชาตินี่จัดจ้านแต่สบายท้องครับ เพราะว่าวัตถุดิบที่เรามาใช้ทำวันนี้ก็คือปลากระป๋องนั่นเองนะครับ เป็นเนื้อปลาที่แบบย่อยง่ายสบายท้องนะครับ แต่ยังคงรสชาติอร่อยแซ่บนะครับ โดนใจสำหรับคนที่ชอบทานอาหารรสจัดจ้านนะครับ เมนูที่อาร์มจะทำในวันนี้ก็คือเมนูน้ำตกปลากระป๋องนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันครับว่าเมนูนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง ส่วนผสมเมนูน้ำตกปลากระป๋องนะครับ อย่างแรกเลยปลากระป๋องครับ ซึ่งวันนี้อาร์มเลือกใช้เฉพาะเนื้อนะฮะ ตัวน้ำซอสมะเขือเทศที่มากับกระป๋องเนี่ยเราไม่ใช้นะครับ แยกออกไป ใบสะระแหน่ครับ น้ำมะนาว แป้งสาลีอเนกประสงค์อันนี้สำหรับทอดนะครับ ผักชีฝรั่งซอย หอมแดงซอย ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำตาลทราย และสุดท้ายน้ำปลาครับ สำหรับอัตราส่วนก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ foodtravel.tv ครับ เรามาเริ่มทำเมนูน้ำตกปลากระป๋องเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาปลากระป๋องนะครับคลุกกับแป้งแล้วไปลงทอดนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าโรยแป้งลงในจานนะครับคุณผู้ชมประมาณสักเล็กน้อยครับ แล้วเราก็จะผ่านะครับ ตัวชิ้นปลากระป๋อง นี่เดี๋ยวขอหยิบขึ้นมาหน่อย จับแบบเบามือนิดนึงนะครับ เพราะว่าปลากระป๋องค่อนข้างแบบเนื้อเขาสุกมาแล้วนะฮะ เนื้อเขาอาจจะแบบเละได้ถ้าเราจับแรง ผ่าแบบนี้ครับ นี่แล้วก็ วางลงไปบนแป้ง นี่เราจะคลุกกับแป้งนะฮะ อีกชิ้นหนึ่ง อึ๊บ นี่ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็โรยแป้งกลบนะครับ ที่ชิ้นที่เราวางไว้ วางกระจายหน่อย โอเค แล้วก็ หั่นต่อ อึ๊บ บางทีบางกล่องเนี่ยครับ บางกระป๋องเขาอาจจะมีชิ้นหรือ2ชิ้นเนี่ยครับ นี่ถ้าชิ้นใหญ่เราก็ผ่า ถ้าชิ้นเล็กมากๆก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ ถ้าผ่าแล้วเดี๋ยวมันอาจจะเละได้เนาะ นี่อย่างเช่นชิ้นนี้อาจจะเละง่ายหน่อย วางลงไป นี่ต้องระวัง ใช้มีดประคองด้วยนะครับ แล้วก็โรยอีกหนึ่งรอบ นี่พอทั่วแล้วก็พอ เดี๋ยวเราจะคลุกนะครับให้ทั่วเลยยามจะคลุกให้ทั่วก่อนนะครับ แล้วก็เคาะแป้งส่วนเกินจากนั้นเอาไปทอดกันครับ ตอนนี้นะครับอาร์ม warm น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับลองเอามืออังๆดูถ้าเริ่มร้อนๆแล้วแสดงว่าได้แล้วนะฮะ นี่ซึ่งวันนี้อาร์มทอดแบบน้ำมันท่วมนะครับคุณผู้ชม นี่ ใส่ลงไปเลยเพิ่มไฟอีกนิดนึง อึ๊บ เคาะแป้งออกนิดนึงนะครับ ไม่ต้องรีบถ้าเรารีบปุ๊บเดี๋ยว ตัว แป้งนะครับ มันจะหลุด ค่อยๆใส่ลงไป เวลาบางคนเนี่ยไม่ชอบเวลาทอดอาหารนี่ใช่ไหมครับ ก็เพราะว่าเวลาใส่เนี่ยเขาโยนลงไปครับพอการโยนลงไปเนี่ยก็จะทำให้น้ำมันเนี่ยกระเพื่อมหรือกระเด็นออกมานะฮะเวลาใส่ต้อง ค่อยๆใส่ลงไปแบบนี้ต่ำๆไม่ต้องโยนลงไปนะครับ ถ้าใส่ช้าๆเบาๆน้ำมันไม่กระเด็นแน่นอน อึ๊บเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอามจะทอดนะครับให้สีเหลืองสวยก่อนนะครับพอสีเหลืองสวยปุ๊บตักขึ้นสะเด็ดพักไว้ให้เย็นนะครับเดี๋ยวเราไปทำตัวน้ำที่เอาไว้ทำน้ำตกกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเราทอดปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ แต่จะให้อร่อยต้องมาคลุกกับตัวเครื่องที่เราจะทำน้ำตกก่อนมาเริ่มกันเลยนะครับขั้นแรกเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไป อันนี้แล้วแต่ความชอบนะแต่อามว่าใส่ไปนิดนึงนะฮะ จะได้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็มะนาวนั่นงงเลยสีเขียวเหมือนกัน อึ๊บ ใส่มะนาวลงไป นี่ รสชาติก็ตามชอบเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าชอบจัดจ้านก็พริกป่น มะนาวอย่างเงี้ยอย่าให้ขาด ใส่เต็มที่ใส่ไปแค่นี้ก่อน คนนะครับ ให้น้ำตาลละลายเล็กน้อย พอน้ำตาลเริ่มละลายก็ใส่พริกป่นลงไปอันนี้ก็ระดับความแซ่บก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะฮะ แซ่บมากแซ่บน้อย นี่ จากนั้นก็ข้าวคั่วนะครับอามใส่ไป1ส่วนก่อน เดี๋ยวใส่ตอนที่เราเอาปลาใส่ลงไปก็จะทำให้ข้าวคั่วเนี่ยติดทั่วกับเนื้อปลาดีนะครับ หอมแดงครับ ผักชีฝรั่งใครจะใส่ต้นหอมเพิ่มเติมก็ได้นะครับไม่ว่ากัน ขอชิมรสชาติเล็กน้อยครับ ว่าแซ่บดีหรือยัง ขอมะนาวอีกหน่อย อุ๊ยอร่อยมากเลยอ่ะ ได้เรื่องเลยคุณผู้ชม พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะนำปลาลงไปเลย ขอใส่ ปลาก่อน พอใส่ปลาลงไปแล้วเนี่ยเวลาเคล้านี่ต้องเคล้าเบาๆนะคุณผู้ชม ถ้าทำแรงนี่เดี๋ยวปลาจะเละได้นะ อึ๊บ เบาๆ นี่พอให้ ทั่ว ชิ้นปลา ก็พอแล้วนะครับ อามจะใส่ข้าวคั่วลงไปอีกหน่อย ให้ดูเป็นแบบน้ำตกมากยิ่งขึ้น พริกป่นอีกหน่อย โอเค จากนั้นก็พร้อมไปตักจานเสิร์ฟได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้อาร์มตักใส่จานเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนเสิร์ฟครับ เราจะโรยด้วยใบสะระแหน่นิดนึงนะฮะ เด็ดเป็นใบๆโรยลงไป อุ้ย หน้าตาน่ารับประทานมากคุณผู้ชม แบบ ได้ feeling แบบ ข้าวเหนียวมาอะไรอย่างนี้เลยอ่ะคุณผู้ชม ข้าวเหนียวร้อนๆนะ จบเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมาย แค่นี้ก็รับประทานได้เลยนะครับ กับข้าวสวยหรือว่าจะไปกินกับเมนูอาหารอีสานอื่นๆ ก็อร่อยไม่แพ้กับคอหมูย่างที่มาทำน้ำตกเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูอัตราส่วนผสมนะครับของเมนูนี้ได้ที่channel ของเรานะครับที่ foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้อาร์มขอตัวไปชิม ปลากระป๋องเอ้ยน้ำตกปลากระป๋องก่อนนะครับ สวัสดีครับ